สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับฟังคำพยากรณ์ในช่องของ Jirarpharchannel ในคลิปนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเกณฑ์จะได้บ้านใหม่ มีเกณฑ์จะได้รถใหม่ และก็มีเกณฑ์จะได้ย้ายไปอยู่ที่ใหม่ๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปดูในรายละเอียดก็ขอฝากท่านผู้ชมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของ Jirarpharchannel ทาง YouTube ด้วยนะคะ ในช่วงของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดวงดาวนะคะ มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายหลายดวงเลยนะคะ จะส่งผลมากๆเลยนะคะ ต่อชาวลัคนาราศีมีนค่ะ ชาวลัคนาราศีมีนก็เป็นหนึ่งในเจ็ดลัคนาราศีนะคะ จะมีเกณฑ์ได้บ้านใหม่ ได้รถใหม่ หรือมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายที่อยู่ใหม่ๆนะคะ เราก็มาดูตรงจุดนี้เลยนะคะ ดาวพระพฤหัสดวงนี้ค่ะ โคจรมาทับลัคนาชาวลัคนาราศีมีนตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะอยู่ตรงนี้ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ก็อยู่จนถึงค่ะวันที่ สิบเก้า เมษายนปี หกหก ค่ะ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีนะคะ ที่ดาวพระพฤหัสดวงนี้ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีก็หมายความว่าก็จะทำให้ชาวลัคนาราศีมีนมีความมั่นคง แม้กระทั่งตัวท่านเองนะคะ จะทำอะไรก็จะมีความมั่นคงประสบความสำเร็จไปหมดซะทุกอย่างเลยนะคะ รวมไปถึงการงานของท่านค่ะ ก็มีความมั่นคงนะคะ ณ ปี หกสาม หกสี่ นะคะ ชาวลัคนาราศีมีนก็อาจจะมีนะคะ ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการงานพอสมควรนะคะ จากงานที่ไม่เคยทำก็หันไปทำงานที่ท่านไม่เคยทำมาก่อนก็เป็นไปได้นะคะ บางท่านก็อาจจะออกจากงาน บางท่านก็อาจจะต้องทำงานที่บ้าน หรือบางท่านนะคะ อาจจะเอาความรู้ความสามารถที่ท่านเคยมีมาแต่ในอดีต หรืองานที่เคยทำมานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้เอามาทำ ณ ช่วงระยะเวลานี้ก็เอามาทำงานตรงจุดนั้นก็เป็นไปได้ค่ะนะคะ แต่หลังจากวันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า เป็นต้นไปการงานของท่านมั่นคงแล้วนะคะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือประมาณต้นๆของเดือนมกราคมนี้นะคะ ถ้าท่านทำงานอะไรนะคะ ก็ขอให้ตั้งใจทำนะคะ ทำไปอย่างสุดความสามารถของท่าน เอาความรู้ความสามารถของท่านมาทำงานให้เต็มที่เลยนะคะ งานตรงนี้นะคะ จะส่งผลให้ท่านในปี หกห้า หลังจากเมษายนเป็นต้นไปนั่นเองนะคะ ส่วนถ้าท่านใดนะคะ ทำงานไปแล้วนะคะ ที่ผ่านมานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ให้การสนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เห็นในความสามารถของท่าน หรือผู้หลักผู้ใหญ่ให้โทษแก่ท่านที่ผ่านมานะคะ ในช่วงหลังจากวันที่ แปด เมษายน ปี หกห้า เป็นต้นไป ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนท่านแล้วนะคะ จะทำอะไรนะคะ ผู้ใหญ่มองเห็นในความสามารถของท่านแล้วนะคะ รวมไปถึงนะคะ ท่านอาจจะมีหุ้นส่วนนะคะ ในเรื่องของบริษัทห้างร้านต่างๆ ก็มีความมั่นคงค่ะที่อ้าแขนที่จะรับตัวท่านรวมไปถึงนะคะ บางท่านอาจจะมี connection กับบริษัทห้างร้านต่างๆ หรือมีหุ้นส่วนต่างๆ ก็มีความมั่นคงเช่นเดียวกันค่ะ และในเมื่อนะคะ ภพการงานมีความมั่นคงเช่นนี้นะคะ ก็ส่งผลไปถึงเรื่องของพันธุ เรื่องของพันธุก็หมายถึงเรื่องของบ้าน เรื่องของรถ และก็เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะคะ ดังนั้นค่ะ บางท่านนะคะ ในเมื่อการงานก็โคจรไปได้เด่นไปได้ดี และการเงินนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ บางท่านนะคะ ก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน แต่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีมากน้อยเพียงใดก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของท่านค่ะ ว่าดาวการเงินของท่านโคจรไปได้เด่นไปได้ดีหรือเปล่านะคะ และดาวพระราหูนี้นะคะ ที่มาอยู่ในภพของการเงินของชาวลัคนาราศีมีนในช่วงวันที่ สามสิบ มีนาคมปี หกห้า ไปจนถึงนะคะ ประมาณที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกหก ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปีครึ่งนะคะ ดาวพระราหูดวงนี้ได้ตำแหน่งเทวีโชค ก็ดีกว่าเมื่อประมาณเดือนกันยายนปี หกสาม และก็ยาวมาจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมปี หกห้า ดังนั้นนะคะ การเงินของท่านจะดีมากน้อยเพียงใดนะคะ ขึ้นอยู่กับการกระทำของท่านด้วยค่ะ ในเมื่อการงานก็ดีเด่นนะคะ การเงินก็ดีอีกเช่นเดียวกันค่ะ ส่งผลเป็นในเรื่องของเรื่องบ้านเรื่องรถและเรื่องอสังหาริมทรัพย์ ดังนั้นนะคะ ในช่วงตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปี หกห้า ไปจนถึงนะคะ วันที่ สิบเก้า เมษายนปี หกหก ประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ ท่านมีเกณฑ์นะคะ อาจจะได้รถใหม่เข้ามา อาจจะซื้อบ้านใหม่เข้ามา อาจจะมีเกณฑ์โยกย้ายไปอยู่ที่อื่นนะคะ ก็คือมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัย รวมถึงการงานด้วยค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ในปี หกห้า จิราอยากจะแนะนำชาวลัคนาราศีมีนนะคะ งานอะไรนะคะ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี สมัยนี้นะคะ ทุกๆท่านนะคะ เทคโนโลยีมีความสำคัญกับเราเป็นอย่างมากเลยนะคะ จะต้องศึกษาจะต้องเรียนรู้นะคะ จะบอกว่าเออ เราไม่ค่อยถนัด เราไม่ค่อยรู้เรื่อง ไม่ได้นะคะ เราต้องเรียนรู้ค่ะ สิ่งใหม่ๆ วิวัฒนาการของโลกเรานะคะ ทุกวันนี้ไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ จะเห็นได้ไหมคะ ทุกสิ่งทุกอย่าง เขาจะใช้ระบบออนไลน์ บางครั้งนะคะ เวลาจะสอนอะไรใครต่อไปนี้ไม่เจอหน้ากันแล้วค่ะ ใช้ระบบซูมเข้ามาค่ะ เวลาจะขายของตอนนี้ไม่เดินไปหาแล้วค่ะ ไม่เดินไปเลือกในตามตลาดแล้วนะคะ ไม่เดินไปตามร้านค้าแล้วค่ะ ผ่านแอปต่างๆ อย่างเช่นนะคะ ยกตัวอย่าง Shopee Lazada หรืออาลีบาบาอะไรทำนองนี้นะคะ ทุกวันนี้นะคะ โลกกว้างไกลนะคะ พอมีอินเทอร์เน็ตเข้ามา ดังนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนะคะ ควรจะศึกษาเทคโนโลยี อย่าท้อแท้ อย่าเหนื่อยกับเขานะคะ เราเราต้องทันเกมของวิวัฒนาการที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เพราะตรงนี้ค่ะ ดาวมฤตยูของท่านนะคะ ในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมปี หกห้า เขาก็จะโคจรมาอยู่ในภพสหัชชะของท่าน ดังนั้นค่ะ ภพสหัชชะก็หมายถึงมวลชนกลุ่มคนใหญ่ๆ และใช้หลักของเทคโนโลยีเข้ามา ดังนั้นค่ะ อย่างเช่นนะคะ การสอนวิชาการ การสอนอะไรก็ได้ เพราะการงานของชาวลัคนาราศีมีนก็คือดาวพระพฤหัสถูกไหมคะ ดาวพระพฤหัสก็คือดาวที่เกี่ยวกับหลักวิชาการนั่นเองค่ะอย่างเช่นทุกวันนี้นะคะ จิราก็คนลัคนาราศีมีน จิราก็ใช้นะคะ หลักของวิชาโหราศาสตร์เห็นไหมคะ แล้วก็กับคนกลุ่มใหญ่ๆก็ในสังคม YouTube ต่อไปนะคะ ถ้าเราอาจจะต่อยอดอาจจะสอนออนไลน์ เห็นไหมคะ ก็มีรายได้เข้ามา หรือเราจะดูดวงออนไลน์ก็มีเงินเข้ามา นี่นะคะ ลองเอาตรงจุดนี้นะคะ ไปปรับกับชีวิตของท่านนะคะ ว่าอะไรที่จะเหมาะสมของแต่ละท่านก็ไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่ภพการงานของท่านโคจรไปได้อยู่ตรงตำแหน่งไหนนะคะ ดังนั้นค่ะ สนใจอะไรในช่วงระยะเวลานี้มีอะไรเข้ามาลองรับพิจารณาดูนะคะ แต่ในเรื่องรถใหม่บ้านใหม่นี้นะคะ ก็ไม่ได้หมายความว่าทุกๆท่านจะต้องออกรถป้ายแดง หรืออาจจะเป็นรถมือสอง ก็เป็นไปได้ค่ะก็ขึ้นอยู่กับว่าในพื้นดวงของแต่ละท่าน ดาวภพพันธุก็คือดาวพระพุธในดวงเดิมของท่าน ได้ตำแหน่งมาตรฐานของดวงดาวมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่อย่างไรก็ตามย่อมมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีนั่นเองนะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ ที่ลัคนาของชาวราศีมีนนะคะ มีดาวพระพฤหัสที่มาทับลัคตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนปี หกห้า เป็นต้นไปเลยนะคะ หนึ่งปีเต็มๆค่ะ เมื่อดาวพระพฤหัสมาทับลัคเช่นนี้นะคะถ้าท่านใดนะคะ เมื่อหกปีก่อนท่านผิดหวัง เสียคนรักอาจจะมีการเลิกลาต่อคนรักนะคะ ทุกเพราะความรักนะคะ ณ เวลานี้นะ เนื้อคู่ของท่านมาแล้วนะคะ คนที่เข้ามานี้นะคะ ก็จะมีศีลเสมอกันพูดคุยอะไรกับท่านไปด้วยกันได้ค่ะ และก็มีความมั่นคงในเรื่องการงานของเขาด้วยนะคะ เนื้อคู่ของท่านมาแล้วนะคะ อย่างไรก็ลองดูๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ้ามีคนดีเข้ามาก็ลองเปิดใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ และเราก็มาดูตรงนี้ค่ะ พบโชคลาภของชาวลัคนาราศีมีนมีดาวพระเสาร์นะคะ มาอยู่ตั้งแต่วันที่ ห้า ธันวาคมปี หกสาม แล้วนะคะ เขาอยู่ตรงนี้ถึง สอง ปีครึ่ง ถ้าในดวงของท่านใดนะคะ ดาวพระเสาร์ดวงนี้อยู่ในเรื่องอะไร เรื่องนั้นก็จะนำมาซึ่งผลประโยชน์ของท่าน เป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรถึง สอง ปีครึ่ง สมมุตินะคะ เขาอยู่ในเรือนของภพพันธุ แสดงว่า ชาวลัคนาราศีมีนท่านใดนะคะที่ทำงานเกี่ยวกับขายรถขายบ้าน นะคะก็อาจจะส่งผลประโยชน์หรือนำรายได้พิเศษหรือทำให้ท่านได้กำไรตรงจุดนั้นมากพอสมควรค่ะ หรือถ้าท่านใดนะคะดาวพระเสาร์ดวงนี้อยู่ในภพสหัชชะก็แสดงว่าก็เกี่ยวกับการเดินทางนะคะการติดต่อ สื่อสารก็อาจจะเป็นในลักษณะการซื้อมาขายไปตัวแทนนายหน้าหรือรวมไปถึงนะคะอาจจะเป็นการท่องเที่ยวก็เป็นไปได้นะคะลองนะคะลองเอามาปรับกับชีวิตของท่านนะคะว่า จะเป็นอย่างไรนะคะ จากการพยากรณ์ทั้งหมดก็พอสรุปได้แล้วนะคะว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่วันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปค่ะชาวลัคนาราศีมีนนะคะจะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานนะคะในเมื่อการงานมั่นคงการเงินก็ย่อมดีเป็นเงาตามตัวนะคะและก็รวมไปถึงนะคะก็นำมาซึ่งอาจจะได้บ้านใหม่รถใหม่และก็มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของที่อยู่อาศัยรวมถึงการงานค่ะอย่างไรก็ตามนะคะจิราก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีมีนทุกๆท่านนะคะประสบกับความสำเร็จในทุกๆด้านค่ะถ้าท่านผู้ชมนะคะชอบในคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ